สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะจ๊ะ วันนี้อยู่กับซันนี่อาบูอีกแล้วนะจ๊ะ อยู่ที่ร้านอาหารนะคะ India Palace นะคะทุกคน restaurant นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันจ้ะ เมนูนะคะ แขกดูเมนูอาจจะมืดนิดนึงนะคะ มืด เดี๋ยวเปิดดูเมนู นี่คือร้านนี้นะคะ India Palace นะคะทุกคน restaurant ส่วนมากมีแต่ local นะคะมากิน local เยอะ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับพวกเครื่องดื่มนะจ๊ะ นี่อาหารเขาก็จะเป็นสไตล์แบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งทอดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกธัญพืชทอด อันนี้ก็จะเป็นอะไรไม่รู้อะไม่เคยกิน อันนี้จะเป็นคล้ายๆปอบเปี๊ยะ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆปอบเปี๊ยะ คล้ายๆอ่ะอะไรนะกะหรี่ปั๊บบ้านเราเนาะ อันนี้ อันนี้ไม่รู้นะ ส่วนอันนี้จะเป็นไก่นะคะ ไก่ทอด อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปน้ำอะไรเขาเนาะ เมนูนะคะ ก็ราคาก็ประมาณสองสามร้อยสี่ร้อยนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทย อันนี้ก็จะเป็นสลัด อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆสลัดไก่นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นสลัดเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสลัดเหมือนกันนะคะ น่าจะเผ็ด แล้วก็เป็นสลัดอ่า อ่า อะไรนะ onion อะอะไรนะ หอม หอมแดงใช่ไหม หัวหอมใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไร อันนี้ก็น่าจะเป็นแกะ หรือเป็นไก่ไม่ทราบนะคะ อ๋อ แลม อันนี้เป็นเนื้อ เนื้อแกะนะคะ อันนี้แขะ อันนี้เนื้อแกะ อันนี้ขาแกะ อืม อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นแพะด้วยจ้ะนี่ เป็นแพะ อันนี้เฮ็ดคล้ายๆอันนั้นด้วยจ้ะ คล้ายๆยังกับแหนมเนืองไหม อันนี้จะเป็นไก่ นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นไก่นะ อันนี้ก็เป็นไก่ อันนี้เป็นกุ้ง เป็นไก่ เมนูเยอะนะคะทุกคน ส่วนมากมีแต่แบบ local นะคะ ดูบรรยากาศนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เห็นไหมคะทุกคน เป็นห้องกั้นของใครของมันนะจ๊ะเด้อนี่ เห็นปะ แล้วก็มีประตูเนาะ เป็นไม้ ดีมาก อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆแบบว่า แกงกะหรี่เนาะ แกง แกงคล้ายๆพะแนงเนาะ บ้านเรา มัสมั่นอะไรเงี้ยเนาะ มัสมั่นเนื้ออะไรประมาณนี้เนาะ อืม อันนี้น่าจะเป็นของหวานนะคะ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าของหวานได้อย่างเนาะ สไตล์แขกเขา แขกอินเดียนะคะ แต่ว่าคนอาหรับิกเห็นเยอะมากเลยนะคะ ตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นคนอาหรับิกเลย อันนี้ก็เป็นชากาแฟนะคะ ชากาแฟนะคะ ทุกคนชายกะหลักชายนะคะ ก็แก้วละสิบแฮมนะ อืม พวกชากาแฟแก้วละสิบแฮม น้ำเปล่านะคะ ก็ห้าแฮมแปดแฮมนะคะ อันนี้ก็น้ำชาก็สิบสองแฮมสิบแฮมราคานี้เนาะ ถ้าใครจะมากินนะ มา มาสัมผัสได้นะคะ ถ้าใครอยากมาเนาะ ของหวานก็ ของหวานก็มีพวกเค้กนะคะ เค้กอะไรก็ไม่รู้แหละ สไตล์แขกเขานั่นแหละเนาะ อันนี้ก็นะเขาก็ให้อ่า อันนี้เรียกว่าอะไร What this monkey
I don't know.
ไม่รู้อะเป็นของอินเดียเนาะแต่ว่าไม่เคยเห็นเนาะครั้งแรก
Same khubuz,
เนี่ย
but this spicy too much.
จะเป็นกรอบๆเนาะ เป็นแป้ง ส่วนอันนี้นะคะ เดี๋ยวจะลอง เป็นจืดๆจืดๆอมเปรี้ยวๆเนาะ
Try this. Try this.
อันนี้ไม่รู้
Sure. Same like this not try.
อืม อันนี้กินไม่ได้ เปรี้ยวมาก
Spicy.
เปรี้ยวแล้วก็เผ็ดด้วย ไม่อร่อย
Aloe, aloe.
No ไม่อร่อย แล้วก็มีทิชชู่นะคะ แล้วก็มี
For clean your hand.
สำหรับล้างเช็ดมือเนาะ กับข้าวยังไม่มานะคะ อันนี้แค่แบบออเดอร์ นี่นะคะ ออเดอร์มาแล้วนะจ๊ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำด้วยจ้ะ อุ้ยฮ้อน
Oh, how too much?
ร้อนนะคะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นอลูมิเนียม
Yeah?
What is this? Biryani?
This biryani, original biryani.
อ่า
This khabs can you eat?
อันนี้นะคะเขาจะใส่ อันนี้ข้างบนเนาะ ปิดไว้
Try, try eat.
สไตล์อินเดียนะคะ แต่ว่าเขาน่าจะเอานี้ไปอบด้วยหรือยังไงไม่รู้ว่าร้อนมาก น่าจะเป็นทองเหลืองหรือเปล่าไม่รู้เนาะ อันนี้
Try eat.
Yeah, I will try. อันนี้ก็จะเป็นข้างใน อันนี้ original from India นะคะ สไตล์อินเดีย แล้วก็ให้อันนี้มาด้วย What is
This rope.
Roop? I will try. I will taste.
Mm, really.
ปล่อยนางกินนะคะ ปล่อยนางกินคนเดียวจ้ะ เพราะว่าซันนี่กินข้าวมาจากบ้านแล้วเนาะ กินต้มเสร็จมาตั้งหม้อใหญ่หนึ่ง เฮ้ย ข้าวติดปาก
Rice, rice.
ทิชชู่ทิชชู่พี่น้อง ข้าวติดค้างแขก
One here.
แซ่บบ่แซ่บหลายๆ
Supply.
แซ่บหลายกิน กินหลายๆ
Too much.
เป็นหยัง โทมัสหยังใกล้สิเบิดใกล้สิเบิดไปนี่
Spicy.
เบิดแล้วหน่อยเดียวหนึ่ง How much? This how much?
Thinking forty, five zero
Five zero โอ เค
or four zero.
อันนี้นะคะประมาณสี่สิบแฮม
But if you check this, same this outside only ten dirham.
อันนี้ อันนี้ รู้ไหม
Double five five time.
ถ้าคุณซื้อนะ ร้านข้างนอกนะ อันนี้อยู่ประมาณสิบสามสิบห้าแฮม อยู่นี่นะคะ สี่สิบจ้า
But only this forty,
สี่สิบ แต่ว่าวันนี้มาลองกินดูนะ
four, four,
คะ
four, four zero only for sit down alone, not relax.
Yeah อันนี้คือว่าลองมากินครั้งแรกนะคะทุกคน บรรยากาศมันได้มากๆเนาะซันนี่มาอยู่ที่นี่สี่ปีแล้ว ไม่เคยไม่เคยมา
Because now you sit down, because now you sit down V I P.
Same V I P อะ
Yeah.
ทำไมกล้องมันไม่ซูม ให้นางกินคนเดียวนะจ๊ะซันนี่อิ่มมาแล้วซันนี่ของซันนี่มีแต่อันนี้ซันนี่มีแต่น้ำส้มนะคะ ก็ถือว่าแพงนะคะ อันนี้ประมาณสี่สิบแฮมน้อยๆนี่พี่น้อยสี่สิบแฮมกินอยู่ข้างนอกได้ตั้งสามจานบักอย่างใหญ่แต่ว่ามาลองเนาะไม่ลองไม่รู้นะคะทุกคน แต่ว่าบรรยากาศได้มากเลยนะ ส่วนมากก็มีแต่ local นะคะมากินหลาย เป็นยางออกไปแตกเบิ่มๆอยู่ แต่ว่าจัดร้านสวยจริงๆเนาะสไตล์แบบว่าห้าดาวจ้ะเลิศเลิศ
This restaurant is five star.
Yeah. What street?
Hmm?
What street?
What street?
This road location.
Assalama. Assalam.
ฮะ
Assalam Street.
อัสลาม Street
Uh,
อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆ อยู่ไหนล่ะ อัสลาม Street ใกล้ๆกับบิไซฮัมดันนะ
opposite uh, Bank uh, E D C
คือใกล้เส้นฮัมดันเนาะพี่น้อง
Bank opposite Bank.
ผู้ใดอยากมา ลอง
Big Bank.
มาได้นะจ๊ะ หรือว่าจะเอาชื่อร้านร้านอาหารไป search ใน Google Map ได้นะ ใครอยากมานะ มาลองนะจ๊ะ จะได้รู้ นี่น้ำนางเอกเด้อพี่น้องเด้อสำหรับซันนี่น้ำส้มแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะจากร้อยเปอร์เซ็นต์บ่บูดตัวคนก็บ่รู้ดอก อันนี้นะคะ How much this twenty
Yeah, I think it.
อันนี้นะคะยี่สิบแฮม
Outside only six, seven there.
อันนี้ยี่สิบแฮมนะคะ ประมาณร้อยแปดสิบร้อยเจ็ดสิบแค่เล็กนิดเดียวเนี่ยร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบไทย ถือว่าแพงนะคะทุกคน แต่ว่ามาลองกิน มาลองกินนะคะว่า มันเป็นยังไงเนาะ ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะ ครั้งหนึ่งในชีวิต ขับรถผ่านไปผ่านมาก็ อืม ลอง มาให้เพื่อนๆดูเนาะว่ามันเป็นยังไงเนาะชาบาน
Not Shabbat.
อ่า นางบอกว่าไม่อิ่มนะจ๊ะ
It's small.
ชาบานแปลว่าอิ่มไหมนะ นางบอกว่าไม่อิ่ม อันนี้เล็กเกินไปสำหรับนางนะ
Maybe order something more.
อืม โอเค เดี๋ยวจะพาไปกิน
Huh?
ร้านข้างทาง
Order uh, masala.
outside <laughs> Yes วันนี้แค่พามาลองนะจ๊ะทุกคนพี่ปูอยู่กันบ้านใกล้ๆพี่ปูเลย
Masala.
พี่ปูเปรี้ยวของเรานะ ใกล้ๆบ้านพี่ปู อิ่มแล้วอิ่มหรือยัง Finish class
Finish.
โอเค เก็บตังค์เก็บตังค์นะ
Sra sra.
เช็คบิล อันนี้ก็จะล้างเช็ดมือนะคะทุกคน เดี๋ยวจะแกะให้แขกด้วยนะคะ แล้วก็แกะให้ซันนี่ด้วย ก็จะมีชื่อนะคะ India Palace นะคะทุกคนเนาะ What Arabic
قصر الهند.
Again?
قصر الهند.
I don't understand.
India Palace.
Yeah. รู้แต่ว่าภาษาอังกฤษเนาะพี่น้องเนาะ ภาษาอาหรับิกเราบ่รู้แล้ว เช็ดมือ
Happy, yeah, relax.
หอม หอมหอม กลิ่นเหมือนน้ำหอมเลยทุกคน กลิ่นเหมือนน้ำหอม เหมือนมะนาวเนาะ หอมหอม ที่นี่นะคะ ถ้าเราจะได้ออเดอร์แล้วนะคะทุกคน แล้วก็มันจะมี อ่า กดกริ่งเรียกนะคะ กดกริ่งเรียก ให้พนักงานมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าที่นี่ปิดเที่ยงคืนนะคะ ปิดเที่ยงคืนนะคะทุกคน เช็ดมือ เดี๋ยวแกะ เดี๋ยวแกะให้แขกนะคะ อ้าว ตาแขกเช็ดมือบ้าง
I not eating finish.
<laughs> เดี๋ยวไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวจะพาไปกินที่ใหม่
Why I click?
<laughs> เดี๋ยวจะพา นางบอกว่านางไม่อิ่ม <laughs> เดี๋ยวจะพาไปกินหม่องใหม่เนาะ สิบ เอาแบบเต็มจานเลยสิบห้าแฮม นางบอกว่านางไม่อิ่มนางร้อง สวยมากเลยนะคะ สวยสวยสวยอยู่ในห้องน้ำนะคะ กลัวเปียกก็เลย ก็เลยถือศีลไว้พี่น้อง ยันศีลเปียก กลับแล้วนะคะทุกคน ดูซิน่ารักมาก เอ๊ะ เจ้าชายอินเดียนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหญิง น่ารัก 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 กลับแล้ว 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 กลับแล้วนะคะทุกคน อ้าว โอ้ยมีอันนี้ด้วย น่ารักมาก ยาลา <laughs> น่ารักก็
Yalla.
กลับแล้วนะคะทุกคน อร่อยไหม
Hello, mate.
อร่อยไหม
Hello, my
<laughs> อร่อย อันนี้คือข้างนอกนะ คะ
Hello, hello, you see?
ตรงข้ามอ่ะ opposite what
อาบูดาบี อาบูดาบี بنك بنك أبو ظبي.
Bank Abu Dhabi
بنك تجاري تجاري بنك.
อ่า เอ ดี ซี บี Bank นะคะ
Yes.
ตรงข้าม อันนี้ แอดน็อก น่ารักมากเลยนะคะทุกคน อันนี้เป็นของอินเดีย น่ารักเนาะ อันนี้เขามีขายนะคะ มีขาย มีตุ้มหูด้วย ตุ้มหูอินเดีย กำไลข้อมือ มีหอยด้วย ช้าง
Yeah, the same this, huh?
น้องช้างนะคะ น้อง ช้าง
You think you need money or no?
น้องช้าง น้องมีน้องสร้างนะจ้าข้างในก็มีสร้าง ข้างนอกก็มีสร้าง ฝั่งนู้นก็มีช้างนะคะ ทุกคนเป็นสัญลักษณ์เนาะ ของอินเดียนะคะ อินเดียก็มีช้างเยอะเหมือนกันนะจ้าพี่น้อง แซ่บบอแซ่บบอ
Sabiu, Sabiu.
บัตุมัดมาเนีย
Yes.
<laughs>
Hello, Eli, hello, Eli.
อร่อย อร่อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
Good luck, good check, กดติดตาม
บายบาย สวัสดีครับ
บายบาย สวัสดีค่ะ
ให้นางขับรถนะจ๊ะ เดี๋ยวไปหาของกินอีกจักน้อยนะพี่น้อง ไปซื้อน้ำปลาพร้อม น้ำปลาขาดนะคะ น้ำปลาหมดพี่น้องจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ซันนี่ด้วยนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า ซันนี่หักหักพี่น้องสุขคนนะจ้า พี่น้องทาง YouTube พี่น้องทางที่ติดตามรับชมซันนี่ด้วยจ้าซันนอนซันนอนซันนี่หักด้วยจ้าหักเหมือนพี่เหมือนน้องกันนะจ้าพี่น้องจ้า บายบายนะคะทุกคน รัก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 จ้า